สวัสดีค่ะ พบกับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet อีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะจะมารีวิวตัวนี้ค่ะ กระแดนเป็นไมค์ของ ACE DK 900S นะคะ ตัวนี้เป็นไมค์สายนะคะ ซึ่งปกติแล้วตัวนี้เนี่ยเราขายอยู่หน้าร้านเวลาลูกค้ามาลองนะคะ ขายดีมากๆ เรียกว่าตอนนี้ยอดขายยืนหนึ่งให้ไมค์ตัวนี้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยลองมาขายออนไลน์ดูว่าลูกค้าออนไลน์เนี่ยซื้อไปแล้วจะถูกใจหรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะในกล่องนะคะจะมีไมค์มาให้มี cable tie มีคอไมค์แล้วก็มีกระเป๋าพร้อมกับคู่มือมาให้ด้วยนะคะ กล่องเป็นกล่องแบบแม่เหล็กด้วยนะดีจังเลยอะตัวไมค์นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำจากอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วไมค์เกรดอลูมิเนียมนะคะ จะใช้การหล่อขึ้นรูปนะคะ แต่ว่าไมค์ของ ACE ตัวนี้เนี่ยใช้การกลึงขึ้นรูปนะคะทำให้วัสดุเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ เราก็เป็นเหล็กอลูมิเนียมเต็มๆนะคะ แล้วก็เรามาดูใกล้ๆนะคะ คืองานจะสวยละเอียดนะคะ น้ำหนักค่อนข้างดีเหมาะมือนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะคะ เป็นแบบ magnet แล้วก็เรียบเนียนไปกับตัวไมค์ทำให้เวลาจับมันแบบไม่สะดุดไม่เทอะทะ แล้วก็เปิดปิดแทบจะไม่มีเสียงเลยอะตรงขั้วมันนะคะขั้วตรงนี้นะคะ เป็นขั้วที่ชุบทองทำให้นำสัญญาณจากสายสัญญาณได้ดีขึ้นนะคะ คือถ้าเกิดไมค์ดีแล้วเนี่ยขั้วก็ดีหาสายดีๆมาใช้นะ เลิศเวอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ การรับสัญญาณนะคะ ออกไปทางเสียง mid low นะคะ ตัวนี้ frequency response อยู่ที่ 50 ถึง 16,000 เฮิรตซ์เลยนะคะ polar pattern หรือว่าทิศทางการรับเสียงเป็นแบบ super cardioid นะคะ ราคาใช่ไหม ราคาอยู่ที่ 1,750 บาทนะคะ สั่งวันนี้ก็คือส่งฟรีทั่วไทย COD ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ทักแชทรัวๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปลองฟังเสียงร้องแบบสดๆดูค่ะว่าถูกใจกันหรือเปล่าค่ะ
รำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่สะเออไปทักเจ้าอีก ฮู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะ งุนงินก็บอกกันด้วย หนหวยก็บอกกันมา สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้านำโอ้โห เพื่อให้เจ้าสำบายใจ